ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 หลักนะคะ
มูลเชื้อจำหน่ายชุดละ 2,000 ครับโลละ 200 ครับ
เป็นบัวยังเป็นหลักแสนลูกพี่ถามมากี่หมื่น
ปอน
ตัวนี้นำเข้าล่าสุดนะราคา 6 ล้านบาทนะฮะตัวนี้
สวัสดีครับพวกผมตัวแทนพี่ม.6 วันนี้จะพาไปชมงาน Brahman Classic Show ครั้งที่ 7 ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยี จังหวัดบุรีรัมย์ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
และแล้วเราก็มาถึงวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้พวกเราก็จะพาไปชมการประกวดโคพันธุ์ชาลาเล่นะคะ ไปกันเลย
ปอน เดินดู
ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังจะไปชมการประกวดโคพันธุ์ชาลาเล่นะคะ เราก็ไปชมกันเลย
นะครับโอโลกผสมของ beefmaster แล้วก็
ค่ะ เริ่มการแข่งขันแล้วนะคะ
From the front end, you want femininity with a slender
ในที่ต้องขอไปนะครับคือถ้าอ่านผิดนะครับคือเนื่องจากว่าอายุมากขึ้นตัวหนังสืออย่างนี้สูติบัตรตัวเล็กมากเลยนะสูติบัตรตัวเล็กมากเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็จะมาอยู่กับพี่อาร์ตนะคะ ให้พี่อาร์ตพาชมวัวนะคะ
ครับ ได้เลยครับผม
หมายเลข10
อันนี้ก็จะเป็นวัว ET ทั้งหมดนะครับ
นะครับ 13 25
ที่เกิดจากการย้ายฝากตัวอ่อนครับ อันนี้อายุประมาณ 10 เดือนครับ บามันนี่แม่เขาเป็นลูกของ SG ตอง1ครับผม แล้วตัวเขาเองเป็นลูกของทูบดอ933 ครับ เนื้อตัวค่อนข้างดีครับ ตัวนี้ชื่อมนแคนครับ ตอนนี้อายุ 2 ขวบเดือนนี้พอดีครับผม
อาหารที่ให้น้องคืออะไร
อันนี้เป็นอาหารข้นที่ผมผสมเองนะครับ ใช่ครับ ก็จะมีพวกกลุ่มพลังงานแล้วก็โปรตีนทั่วไปครับ ไม่มีอะไรเยอะครับ
ตัวนี้อายุกี่เดือนคะ
ตัวนี้อายุ 3 เดือนครับ ตัวนี้ก็เป็นวัวย้ายฝากตัวอ่อนเหมือนกันครับผม
จากนั้น เมื่อจบการประกวด
นี่คือพื้นที่สำหรับการเตรียมความพร้อมเพื่อไปประกวดนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่บอลอยากให้พี่บอลแนะนำวัวตัวนี้ให้หน่อย
ตัวนี้ชื่อ โรบอทนะครับ SG 111นะครับ เป็นลูกของ Smoking Gun นะครับ ตัวนี้อายุราวประมาณ2 ปีกว่าๆนะครับ จะมีจุดเด่นก็คือโครงสร้างที่ใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับหมอกบนะคะ ให้หมอกบแนะนำว่าวัวตัวนี้ เป็นพันธุ์อะไรนะคะ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะวันนี้ก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะคะที่นี่ก็เป็น ฝูงพ่อพันธุ์ของบริษัท SG นะคะซึ่งเป็นศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐาน SG Breeding Service นะคะวันนี้เราก็นำพ่อพันธุ์มาทั้งหมดอยู่ 4-5 ตัวนะคะซึ่งเราได้ผลิตน้ำเชื้อออกมาเพื่อจำหน่าย ทุกตัวในตรงนี้ก็คือมีน้ำเชื้อทั้งหมดเลยนะคะตัวที่หมอจูงก็คือเจ้ามะขามนะคะเจ้ามะขามก็อายุ2 ปี2 ปี 10 เดือนนะคะเป็นลูกของ Smoking Age นะคะแม่เป็นTrinity 84/9นะคะซึ่งวัวพวกนี้จะเป็นชุดที่เรานำเข้าจากอเมริกา นะมาผลิตน้ำเชื้อในประเทศไทยทั้งหมดเลยนะคะเป็นวัวที่เกิดจากต่างประเทศนะคะ เรานำเข้ามาเพื่อที่จะมาปรับปรุงพัฒนาให้กับสายพันธุ์วัวลูกผสมในบ้านเราแล้วก็วัวเลือดร้อยนะคะตัวนี้ก็มีความโดดเด่นก็คือเป็นเรื่องของเม็ดสีนะคะเขาจะเป็นเม็ดสีที่คน ต้องบอกว่าภาคอีสานชอบเป็นวัวที่สีแดงเข้มเป็นเม็ดมะขามก็เลยตั้งชื่อให้นะคะตัวนี้มะขาม BR 021นะคะ ค่ะ
อยากถามว่าราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 หลักนะคะ6 หลักนะ6 หลักตอนที่นำเข้าแต่ว่าปัจจุบันนี้มีน้ำเชื้อแล้วก็จะประมาณขึ้นหลัก 7 ไปแล้วนะคะ
ตัวนี้เป็นทายาทของออกฟอร์ด 604 นะครับ เราซื้อจากอุบลราชธานีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคน breed ออกมานะครับ แม่เขาเป็น SK 520เขาเป็นวัวพ่อพันธุ์ของเราเองนะฮะที่เขาคนนี้ breed ใส่ออกฟอร์ดออกมาตัวนี้ 6 เดือนนะครับ เจอกันที่งานตะการพืชผลอุบลก็เลยทักทายว่าใส่ตกลงซื้อกันมามอบกันวันนี้นะครับ มี ดังใน โลกโซเชียลตัวนี้ก็คือเจ้ารถถังนะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ เป็นเด็กหนุ่มกำลังดังขึ้นมาตัวนี้อายุ 13 เดือนนะครับ แต่เป็นตัวที่โตเร็วมากนะครับ เป็นลูกสโมกกิ้งกันนะฮะแม่โมริโน่50/1นะครับ ต้องรอน้ำเชื้ออยู่ประมาณ 5 เดือนนะครับ ค่อยจะได้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนที่มีความมุ่งมั่นที่อยากจะเรียนสัตวศาสตร์นะครับ ผมก็คนหนึ่งนะครับที่จบสัตวศาสตร์เป็นศิษย์ของเทคโนสุรินทร์นะครับ ใกล้ๆปราสาทนี่แหละผมจบสถาบันเทคโนสุรินทร์นะครับ จบวทบสัตวศาสตร์รุ่นที่ 7มั้งฮะ จบประมาณปี 34 ปี 35 จบปริญญาตรีที่เทคโนสุรินทร์นะฮะ แต่มาเวียนเข็มทำงานธนาคารกสิกร มันก็เลยมาอีกแบบแต่ผมไม่เคยทิ้งวัวผมทำมาตลอดว่าหูยาวหูสั้น ผมไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวที่รวยอย่าไปมุ่งหวังเลยว่าใช่เสี่ยตู่ทำได้เพราะเขารวยอะไรนะครับผมสู้มาจากเกษตรกรรากหญ้าเกี่ยวหญ้าเองอะไรเองทุกอย่างเลิกธนาคารผมก็ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรให้วัวกินแต่ผมก็มาสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นมานะ นะครับขอให้มีความใจมีใจแล้วก็มุ่งมั่นมานะ รับรองว่าประสบความสำเร็จแน่นอนแต่อย่างอื่นต้องมีใจก่อนบอกเลยต้องมีใจรักฮะอย่ามาทำธุรกิจวัวนี่ไม่ใช่ทำแบบว่าทำเหมือนร้านโชห่วยทั่วไปซื้อมาขายไปได้เราต้องมีใจรักก่อนนะครับที่จะทำที่มันสำเร็จได้นะครับอยากฝากน้องๆทุกคนว่า เราอย่าไปว่าใช่เด็กเขารวยเขาทำได้อย่าไปว่าเขามีเงินพ่อเขารวยเขาทำไงเขาก็ทำได้เราเชื่อมั่นในตัวเองผมมาจากเลือดนายฮ้อยลูกเจ้านาบอกเลยไปดูก็ได้ไม่เชื่อผมนะครับไป พ่อผมเป็นนายฮ้อยนะครับ แม่ผมก็ปลูกผักปลูก แตงขายนี่แหละแต่ทำไมผมทำตรงนี้ประสบความสำเร็จที่มีเงินมาซื้อทำฟาร์มระดับผมกล้า หาบอกว่าหลายสิบล้านที่ผมทำไม่เป็นหนี้สักบาทหนึ่งนะครับผมบอกเลยนะครับผมลงเงินสดอย่างเดียวนะฮะตอนนี้ผมก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ระดับหนึ่งมากเลยแหละแต่ว่า ผมก็มีความโชคดีอยู่ในตัวคือผมมีลูกชาย2คนแล้วก็ชอบวัวทั้ง2คนนะครับก็สารงานต่อเรียนเกษตรนะครับนี่แหละครับผมว่าอาชีพเกษตรไม่ใช่อาชีพที่ มัน ต้อยต่ำอับอายอะไรบางคนบอกมาจูงวัวอายเขาอย่างนั้นงี้น้องดูวัวตัวนี้ แพงกว่ารถเบนซ์คันหนึ่งนะครับ6 ล้านนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยซื้อเงินสดไม่ได้ซื้อเงินเซ็นเหมือนรถเบนซ์รถบีเอ็มทั่วไปนะครับบอกเลยวัวเราเนี่ยซื้อเงินสดทุกตัวไม่มีผ่อนไม่มีไฟแนนซ์นะฮะนี่นะครับมูลค่าวัวเฉพาะที่เรามาโชว์นี่ก็ประมาณไว้เกือบ20 ล้านได้นะครับทั้งตัวเมียอะไรแต่ว่าถ้าอยู่ที่ฟาร์มมีแม่พันธุ์อยู่ประมาณเกือบ300 ตัวนะครับตีไปตัวละแสนก็เป็นเงินเท่าไหร่นั่นแหละโรงเรือนที่ดินอีกนะครับที่เราได้มาจากวัวทั้งหมดดังนั้นอยากฝากน้องๆว่าไม่ต้องอายในการทำอาชีพพวกนี้นะฮะนะครับ
วันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่พิมพ์นะคะ
ท่านได้เตรียมนะครับขอให้ท่านได้เตรียมหลักฐานแล้วก็ password ของ
สมาคมผู้บำรุงพันธุ์โคบรามันแห่งประเทศไทยนะคะ จะมาถามว่า
บริษัทในซูมินะครับผมต้อง
สมัครสมาชิกแล้วก็ขึ้นทะเบียนวัวทำยังไงคะ
เตรียมไว้นะครับ มาประสานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
การสมัครสมาชิกของสมาคมผู้บำรุงนะคะ ก็คือว่าสมาชิกที่เป็นเกษตรกรสามารถมาสมัครได้เลย ถ้าเป็นสมาชิกผู้บำรุงสามารถจดทะเบียนได้ทั้งเลือดร้อย แล้วก็ลูกผสมเลยค่ะ ค่าสมัครก็คือ 600 บาท 600 ก็คือใช้ได้ตลอดชีพไม่มีเสียรายปีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม
ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เอ้ยไม่ใช่
ณ มหาวิทยาลัย
สวัสดีครับพวกผมมาจาก โอ้เอาใหม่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 
ฮัลโหลฮัลโหล test test อ่ะปอน
ของท่านอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
หนูก็ตื่นเต้น หนูก็ตื่นเต้น
เพื่อที่จะใช้นะครับใช้
โรเบิร์ตคุง ต้องเป็นลูกสาวออฟฟอร์ดชื่ออะไรจ๊ะ เออ อร่อยไหม น้องเพชรพลอยเหรอ เราขอสัมภาษณ์หน่อยสิ ใช่ไหม